กาญจนบุรี สส.วิโรจน์ ปธ.กมธ.การทหาร ชี้ พรก สองสี่แปดหนึ่ง เป็นรากเหง้าปัญหาของการแก้ไขที่ดิน จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ประธานคณะกรรมาธิการการทหาร สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยนายเชตวัน เตือประโคน รองประธานคณะกรรมาธิการการทหาร สภาผู้แทนราษฎร นายพนม โพธิ์แก้ว สส.จังหวัดกาญจนบุรี พรรคเพื่อไทยเขต ห้า โฆษกคณะกรรมาธิการ นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ โฆษกคณะกรรมาธิการ ประชุมหารือเพื่อพิจารณาปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินที่อยู่ในความครอบครองของทหารกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ตามพระราชบัญญัติกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดินในท้องที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอเมืองวังขนาย อำเภอบ้านทวน และอำเภอวังกะ จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมีนายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวต้อนรับ มีผู้แทนกองพลทหารราบที่ เก้า มทบ สิบเจ็ด ที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี ธนารักษ์จังหวัดกาญจนบุรี สปก.กาญจนบุรี เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก สำหรับบรรยากาศในที่ประชุมเป็นไปอย่างเข้มข้น เพราะในที่ประชุมเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้สอบถามและให้หน่วยงานภาครัฐตอบข้อซักถามได้อย่างเต็มที่ ซึ่งบางครั้งนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎร ประธานในที่ประชุมต้องออกมาอธิบายและร้องขอให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมค่อยๆพูดจากัน ทำให้บรรยากาศในที่ประชุมผ่อนคลายลง สุดท้ายผ่านไปได้ด้วยดี โดยใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงจึงปิดการประชุม ทั้งนี้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยภายหลังว่า ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการทหารนั้น ทางท่านพนมโพแก้ว สส.จังหวัดกาญจนบุรี พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการ ได้มีความใส่ใจในเรื่องปัญหาที่ดินที่ทับซ้อนระหว่างกองทัพกับประชาชนเป็นอย่างมาก โดยกรรมาธิการทหาร เรามีคณะอนุกรรมาธิการ โดยมีท่านสสพนมโพแก้วเป็นประธาน มีท่านเชตวัน เตือประโคน เป็นรองประธาน ซึ่งจะช่วยกันทำหนังสือขอความกรุณาจากทางอบจ.กาญจนบุรี ในการขอใช้พื้นที่ห้องประชุม เพื่อประชุมคณะอนุกรรมาธิการ ซึ่งทางรองนายกอบจ.กาญจนบุรี ได้ตอบรับในที่ประชุมมาแล้ว เหตุผลการขอใช้ห้องประชุมอบจ.กาญจนบุรีนั้น เป็นเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งผู้นำชุมชนและประชาชน จะได้เดินทางอย่างสะดวกในการมาร่วมกันประชุมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ให้รวดเร็วและเป็นจริง ที่สำคัญอีกไม่นาน แนวเส้นทางโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เอ็ม แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการ เมื่อความเจริญมาถึงจังหวัดกาญจนบุรี แต่ศักยภาพในที่ดินถูกกดทับ โดยพระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรี ก็ยังไม่สามารถพัฒนาให้เกิดความเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ ดังนั้นเราสามารถคลี่คลายปัญหาของพระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง นี้ได้ และรัฐบาลมีข้อเสนอที่เป็นจริงในทางปฏิบัติ หากสำเร็จเชื่อได้เลยว่า พื้นที่ด้านความมั่นคงทางทหารจะได้รับการดูแลโดยการใช้แผนที่ที่ทำขึ้นให้เป็นปัจจุบัน ที่สอดคล้องต่อบริบทความมั่นคงในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่ยุคของพระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง อีกต่อไป ขณะเดียวกันจะทำให้การทำมาหากินและสภาพเศรษฐกิจของจังหวัดกาญจนบุรี มีศักยภาพที่ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น เชื่อว่าหากพระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง ถูกแก้ไขได้สำเร็จ ปัญหาในหลายๆอย่างจะถูกคลี่คลายไปพร้อมๆกัน แต่เราก็ต้องฝากความหวังไว้กับท่านสสพนมโพแก้ว และท่านเชตวัน เตือประโคน ประธานและรองประธานอนุกรรมาธิการ และทั้งสองท่านก็ต้องฝากความหวังเอาไว้กับประชาชนชาวกาญจนบุรีด้วยว่า จะเข้ามาดำเนินการช่วยกันผลักดันมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของคณะกรรมาธิการทหารจะผลักดันให้สำเร็จโดยเร็ว ซึ่งการประกาศออกพระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง เพื่อใช้เป็นประโยชน์ทางราชการ โดยกระทรวงกลาโหม จำนวน สามจุดห้า ล้านไร่ ในยุคนั้นชาวกาญจนบุรีต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ที่มาที่ไปมาจากโรงงานกระดาษ ซึ่งวันนี้โรงงานกระดาษได้ปิดกิจการลงแล้วมานานหลายปี ดังนั้นทางกรรมาธิการทหารจะได้ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อรวบรวมข้อมูลรายละเอียดทั้งหมด ว่าทุกวันนี้ประชาชนชาวกาญจนบุรี อาศัยอยู่ในพื้นที่พระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง จำนวนเท่าไหร่ มีพื้นที่รวมกันกี่ไร่ จากนั้นจะนำเรื่องนี้เสนอไปยังกองทัพบก เพื่อให้กองทัพบกทบทวนคืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์ เพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่ทำกิน และเข้าถึงแหล่งเงินทุน ส่วนตัวแล้วท่านเชื่อว่า ผบ.ทบ.คนปัจจุบันจะไม่ใจไม้ใส่ระกำต่อชาวบ้าน เพราะโรงงานกระดาษได้ปิดกิจการลงไปนานแล้ว พื้นที่ส่วนไหนของกองทัพบกจำเป็นต้องใช้ ชาวบ้านเองก็คงไม่ว่าอะไร แต่ส่วนพื้นที่บริเวณไหนที่ไม่จำเป็น ก็ขอให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ และถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับจากการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องที่ดิน ไฟฟ้าของจังหวัดกาญจนบุรี ทราบว่ากาญจนบุรีมีหน่วยงานถึง ห้า กระทรวงที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย หน่วยงานกระทรวงการคลัง กระทรวงกลาโหม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และกระทรวงมหาดไทย ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน